นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นสาสยามสแควร์นะ แล้วก็หนิงกำลังเดินนะคะ อยู่ข้างๆลีโดนะคะ คุณฉันจะบอกว่าฉันนะ เรียนเตรียมอุดม เอ่อ รหัสสี่สาม อันนี้พูด เอ๊ะ ไม่ใช่สิ หนิงก็เรียนจุฬา จุฬานะ รหัสสี่สาม เตรียมอุดมก็ต้องประมาณรหัสสี่ศูนย์สี่หนึ่ง อันนี้จำไม่ได้แล้วจริงๆ คุณรู้เปล่าว่าเนี่ย หนิงอยู่กับสยามสแควร์มาสิบ สิบกว่าปีอ่ะ นี่คือ สยามสแควร์ที่หนิงรู้จักที่แบบเงียบสุดๆไปเลยนะคะ มัน มันไม่มีคนจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนจะเข้าลีโด เพราะว่า Ever Lash Studio สาขาอยู่ลีโด คุณดู เห็นปะ ไม่มีคนแบบโคตรของโคตรไม่มีนะ แล้วก็ร้านปิดเยอะมากนะ นะคะ ดูสิ อะล่ะ เราเดินกำลังเข้า เข้าลีโดนะ คือประวัติของ Ever Lash Studio โอ้ยอันนี้มืดไปหน่อย ประวัติของ Ever Lash Studio สาขาลีโดนะ เรื่องมีอยู่ว่า ตอนที่หนิงเปิดสาขาเนี้ย ถ้าแบบเอาแบบกลมๆนะ ก็คือปีสองห้าหกหนึ่งนะ ตอนนั้นนะที่เราเปิดไปหกหนึ่งครึ่งปี พอครึ่งปีหกหนึ่งเนี่ย เขา renovate ตึกเนี้ย เกือบหกเดือน คุณเกือบหกเดือน ฉันเจอฝุ่นควันนะ ตรงนี้นะ เป็นฝุ่นเป็นควันเป็นทุกอย่าง โอ้ยบ๊ายบาย ร้านทั้งหมดปิดหมดเลยนะคะ ฝุ่นควันนะ รอดมาได้เพราะหนึ่งทำแบรนด์ สองทำ online marketing ขาย voucher ออนไลน์ต่างๆ สามบริการให้ดีนะคะ ลูกค้า repeat เสร็จปุ๊บ โหยหก หก หกสอง ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ย พื้นที่สวยอย่างนี้เลย พื้นที่สวยอย่างนี้เลย สวยอย่างนี้เลย โอ้ยได้ทำมาหากินเต็มที่แล้วค่ะ หกสองก็หลั่นล้า หกสองก็หลั่นล้านะ แล้วก็หาเงินนะ ขยาย หกสองเนี่ย ขยายไปทองหล่อ ไปอโศกนะคะ ไปลาดพร้าว ขยายอย่างเดียวเลย แผนธุรกิจคือขยายสาขา แล้วก็ตั้งใจจะขายแฟรนไชส์นะคะ ตั้งใจทำ system อุ้ยตอนนี้ไม่มีคนนะคะ ตอนแรก หกสาม ก็จะลุยต่อ เพราะเราได้ เรา เราได้ตอน หกสอง เต็มปีใช่ปะคะ เราก็รู้จักพี่โควิด จริงๆอะยอด หกสามอะตกมาตั้งแต่มีนา คือมกรากุมภาเนี่ยคนยังใช้เงิน แต่มีนาคนเริ่ม เริ่ม เริ่มรู้จักโควิด แล้วมันก็ตกลงมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้นะ ปี หกสี่ ใช่ไหมคะ กรกฎาคมหกสี่ ถามว่าสาขานี้ยังอยู่ไหม สาขานี้ยังอยู่นะ ไอ้ล็อกดาวน์รอบสองวันที่หนึ่งวันนี้เนี่ย มันคือการปิด แต่หนิงไม่ได้บอกว่าหนิงจะปิดแบรนด์นะ ไม่ จะทำต่อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเรายังทำ salon delivery อยู่ แต่วันนี้เราเข้ามาเคลียร์สต็อกมาปิด มาให้เห็นว่า โควิดอ่ะ ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้หนิงกัญญารัตน์คนนี้เจอปัญหาในการทำงาน เราเคยเจอทั้งห้าง renovate นะคะ หายไปครึ่งปีเราก็เคยเจอ แต่เราเราเจอ Key Success เราทำ branding เราทำ online marketing เราบริการดีลูกค้ารักเราเพียงแต่เรา move นะ จากหน้าร้าน เอ้ย มาเปลี่ยนเป็น salon delivery แต่ว่าโควิดก็ทำงานให้เราทำงานยากกว่าแต่ ถ้าถ้าเหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันเนี้ยเอเวอร์แลยังไปต่อได้ salon management ก็ไปต่อได้ หนิงเชื่อว่า วันนี้เราก็ยังไปต่อได้ แต่ นี่คือ Ever Lash Studio สาขาสยามนะคะ ก็เก็บร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเนื่องจากต้องปิดยาวๆนะคะ สมใจโบกมือหน่อยค่ะ นี่คือแม่บ้านที่หนิงรักมากนะคะ เราก็เคลียร์ของให้หมดเนาะเคลียร์สต็อกสต็อกเอาไปแล้วใช่ป่ะใจ นะคะ อันนี้ก็คือร้านเราก็จะเป็นเท่ๆนะคะ ถามว่าท้อไหม
ไม่ท้อค่ะ
ไปท้อไหม
ไม่ท้อค่ะ
ท้อไหมไม่ท้อค่ะ วันนี้เรามาเคลียร์ปิดสาขา แต่เราไม่ได้ปิดตัวเองนะ เราก็จะทำต่อเนื้อใจเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขนของทั้งหมดนะคะ ไปที่บริษัทบริษัทหรือที่เอกมัย อันนี้เราเดินลงนะคะ ก็ ปิด สาขาก็จริง แต่ก็ท้อนิดนึง แต่ก็ต้องไปต่อเนาะ เพราะว่ามีคนที่เราต้องดูแลนะคะ แอบอยากร้องไห้ เสียใจมาก หลายรอบแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็นี่นะคะก็เป็นประตูร้านเรา เดี๋ยวเอาไว้แบบ เรื่องมันดีขึ้นเนาะ เราจะได้กลับมาทำงานปกติ อยากให้แบบ ภาครัฐแบบรีบจัดการอะไรอ่ะ ไม่ใช่ปล่อยให้แบบพวกเราเป็นแบบนี้ คืออันเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบ อันนี้มันไม่ใช่แค่หน้าที่การงานอ่ะ มันเป็นแบบความฝันอ่ะ มันเป็น belief ของพวกเราคือ บางทีหลายๆคนเขาไม่ได้อยู่ได้แค่ด้วยเงินนะ อยู่ด้วยความแบบ มันคือชีวิตอ่ะ ธุรกิจของเรามันคือลูกหลานของเรา ว่าจะไม่ร้องไห้แล้วแต่แบบ เออ อยาก ฝากทุกคนอย่าลืมแบรนด์เอเวอร์ลาช่วยนะคะ วันนี้ก็ถึงแม้จะปิดร้านนะ แต่แบบ ไม่ได้ปิดแบรนด์นะ แบรนด์หนิงไม่ได้ตาย บริษัทหนิงก็ไม่ได้ตายยังอยู่ต่อ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Ever Lash Studio ด้วยนะคะสำหรับ salon delivery เนอะหรือว่าเราทำอะไรหรือให้กับลูกน้องของเรานะคะ ก็ฝาก ช่วยแชร์เวลาหนิงขายของหรืออะไรเพื่อให้มันไปต่อนะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับเพื่อนทุกคนกัลยาณมิตรที่ยังเป็นกำลังใจให้ แล้วก็อันเนี้ยเป็นสาขาแรกที่แบบเออเราตั้งตัวมาจากเขานะ แต่อย่าง อย่างสาขาทองหล่อก็ปิดไปแล้วนะคะอโศกก็จบไปแล้วนะ เอาไว้แบบมีกำลังนะจะมาสู้ใหม่นะคะ ก็ยังคงเก็บสาขาสยามกับเอกมัยยี่สิบเอาไว้ แล้วก็ทำ salon delivery ไปด้วยกำลังทำแพลตฟอร์ม แล้วก็กำลังจะเปิดสอนวิชาชีพสอนต่อขนตาฟรีให้กับผู้หญิงทุกคนนะที่ตกงาน ให้ฟรีไปเลยนะคะ หนิงจะทำนะแล้วจะเริ่มต้นวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วย เออร้องไห้เพื่อไม่ต้องตกใจนะ เออ แต่ก็ ฝาก Ever Lash Studio ด้วยนะคะแล้วก็ ไปพบกันใหม่นะ ลูกรักของแม่ <laughs>